ต่อไปครับหัวข้อต่อไปเรามาดู <coughs> การคำนวณนะครับ หรือว่าการเลือกการควบคุมแบบ Dead band นะครับ แล้วก็ปรับการควบคุมไปแบบเป็น Dead band ก่อนนะครับ เข้าที่ Parameter นะครับ พี อาร์ สอง นะครับ เราไปที่ Regulation นะครับ แล้วก็กด Set ครับ อ่า โค้ดที่ สี่ สาม เจ็ด นะครับ แล้วก็ Set นะครับ เลือกเป็นแบบ Dead band นะครับ แล้วก็กด Set ยืนยันนะครับ Exit ออกมาครับ อ่า แล้วก็ Reset ไปด้วยนะครับ อ่า Control จะ Reset ไปพักหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีการเปลี่ยนการตั้งค่า อ่า มาดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ค่าเราจะใช้เป็นค่าเดิมนะครับ อ่า ผมปรับ ปรับลดมาก่อนอันนี้เราคุมแบบ Dead band แล้วนะครับ สมมุติว่าเราเรารู้ค่าควบคุมนะครับ แล้วก็ได้ค่า band ได้ค่า set point นะครับ แล้วก็ตั้งค่าหน่วงคอมนะครับ สมมุติเราค่าควบคุมเราอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสามสิบสอง นะครับ ก็ได้มา band คำนวณออกมา band ได้หก set point ได้สามสิบห้า นะครับ แล้วก็โหลดเราตั้งไว้สามโหลดนะครับ การเป็นการตัดต่อแบบ Dead band หรือว่า Neutral Zone นะครับ อ่า เป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าอุณหภูมิหรือ Pressure นะครับ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นสูงเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเพิ่มคอมจะสตาร์ทที่เกินที่ สามสิบแปด นะครับ ตัวแรกแล้วก็จะหน่วงไว้นะครับ ในขณะที่ Pressure หรือว่าอุณหภูมิยังไม่ลดลง เขาก็จะหน่วงไว้ สามสิบ วินาทีนะครับ การควบคุมแบบ Dead band นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ อ่า ดีเลย์ จากนี้ก็นับไปอีก สามสิบ วินาทีครับ โหลดที่สามก็จะสตาร์ท อันนี้ก็คือ Active ไปที่สองโหลดแล้วนะครับ ในจำนวนสามโหลด โหลดตัวต่อไปก็คือมีการ delay อยู่ กำลังจะ Active นะครับ ติด delay เห็นไหมครับ โหลดที่สามก็จะสตาร์ทครบทุกโหลด แล้วจะมา stop นะครับ ในการควบคุมแบบ Dead band ก็คือ เราจะมา stop ที่จุดต่ำสุดนะครับ ก็คือ สามสิบสอง นะครับ เริ่มตัดตัวแรกนะครับ ก็มาดูนะครับ อุณหภูมินะครับ เห็นไหมครับ สมมุติอุณหภูมิเริ่มลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดลงมานะครับ แต่ยังไม่ตัดนะครับ จนถึงค่าควบคุมต่ำสุดของเรานะครับ ที่ สามสิบสอง นะครับ สังเกตดูครับ เห็นไหมครับ ต่ำกว่า สามสิบสอง โหลด โหลดแรกจะสตาร์ท stop ไปแล้วนะครับ เมื่ออุณหภูมิหรือแรงดัน ต่ำกว่าค่าควบคุมนะครับ ของเราที่ สามสิบสอง นะครับ จะตัดตัวแรกนะครับ แล้วก็จะรอ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ ลูกศรชี้ลงนั่นคือ delay stop นะครับ delay ก็ผมตั้งไว้ สามสิบ วินาทีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดับไปแล้วครับ โหลดที่สอง อันนี้เป็นแบบ rotation นะครับ แต่ถ้า config ก็คือจะรัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ stop สาม สอง หนึ่ง นะครับ แต่ rotation คือมันจะคำนวณของมันเองว่าโหลดไหนจะ start ก่อนนะครับ นี่ครับ delay ไป สามสิบ วินะครับ โหลดสุดท้ายก็จะตัด โอเคครับ ส่วนการควบคุมแบบ Dead band ของฝั่งแฟนนะครับ แฟนคอนเดนเซอร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็ ก็เหมือนกันใช้หลักการเดียวกันเลยครับ โอเคครับ